รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Healthy Journey by BDMS เที่ยวสนุกสุขภาพดีกับ BDMS
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
Healthy Journey by BDMS วันนี้นะคะตุนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสนุกสุขภาพดีด้วยกันให้สนุกสนานสดใสเต็มที่ไม่แพ้ใครแถมแน่นอนว่ายังได้เรื่องสุขภาพกันที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ขอเรียกทริปนี้ว่าเป็นทริปหนีกรุงหนีแบบไหน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตูนยืนอยู่ฝั่งกรุงเทพ ตรงบางนานะคะ ตรงนี้คือบริเวณท่าเรือวัดบางนานอก จากตรงนี้เราจะพาข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเรือข้ามฟาก โดยมีเป้าหมายอยู่ที่พื้นที่สีเขียวที่เราเห็นอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเพียงแค่แม่น้ำเจ้าพระยากั้นกลาง ตูนกำลังเหมือนเดินทางจากโลกหนึ่งไปสู่อีกโลกหนึ่งตูนกำลังจะทิ้งโลกของสังคมเมือง ทิ้งความวุ่นวายเอาไว้ด้านหลังแล้วมุ่งหน้าสู่ธรรมชาติที่อยู่ด้านหน้านะคะ เพราะว่าจุดหมายปลายทางของตูนวันนี้ก็คือพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นโอเอซิสใกล้กรุง หลายคนจะเรียกว่ากระเพาะหมู หรือบางคนก็จะรู้จักกันในชื่อคุ้งบางกระเจ้านะคะ ในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ จุดหมายของตุนวันนี้คือการท่องเที่ยวชุมชน ตุนตั้งใจว่าตุนจะไปเที่ยวแบบสัมผัสวิถีธรรมชาติ มีชื่อว่าชุมชนบางกอบัว แล้วเป็นชุมชนที่เขามีจุดเด่นหลายอย่าง มีกิจกรรมท่องเที่ยวให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะรวมถึงให้เราได้ดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกจากภายนอกสู่ภายในด้วย และแน่นอนว่าการมาพระประแดงของตุนครั้งนี้นะคะ ตุนจะมีไกด์พิเศษ เป็นไกด์เจ้าถิ่น เป็นคุณหมอจากโรงพยาบาลเปาโลพระประแดงนะคะ มาร่วมท่องเที่ยวกับเราด้วย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวตุนทำกิจกรรมท่องเที่ยวของตุนก่อนแล้วก็อ๋อเดี๋ยวอย่าลืมเตือนตุนนะว่าตุนอยากซื้อของไปฝากคุณหมอ หาของสุขภาพดีฝากคุณหมอกัน ชื่อชุมชนของเราคือชุมชนบางกอบัวนะคะ โอเควันนี้ใครพูดขอ5 บาท ไปมาหลายที่นะคะไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้เลยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ตุนได้มีโอกาสล่องเรือในคลองแล้วก็บนหัวตุนคือ อุโมงค์ต้นจากนี่วันนี้เรามี ไกด์พิเศษ
ครับ
เป็นเจ้าถิ่นนะคะชาวบางกอบัววันนี้ตุนพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวหนีความวุ่นวายของเมืองใหญ่มากันที่ชุมชนบางกอบัวเป็นชุมชนท่องเที่ยวในบริเวณที่เป็นเรียกว่าเป็นโอเอซิสใกล้กรุงพื้นที่สีเขียว แล้วก็คนก็จะเข้าใจว่าตรงเนี้ยทั้งหมดเนี้ย เป็นโซนที่ ชื่อบางกะเจ้าแต่จริงๆอ่ะบางกะเจ้าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของพื้นที่ที่เราอยู่กันให้พี่จิตรเล่าให้ฟังดีกว่าชุมชนบางกอบัวเนี่ยอยู่ตรงไหนของ พื้นที่ที่เราจะรู้จักกันว่าเป็นกระเพาะหมู
บางกะบัวเนี่ยมันเป็นตำบลหนึ่งของพื้นที่ของกระเพาะหมูหรือบางคนจะเรียกว่าคุ้งบางกะเจ้า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็น หนึ่งในตำบลที่มี6ตำบลของคุ้งบางกะเจ้านี้
อืม
บางกะบัวเนี่ยจะมาสะดวกที่สุดซึ่งเราอยู่ตรงข้ามกับท่าเรือคลองเตยการเดินทางจากกรุงเทพแบบนี้ถือว่าสะดวกมากครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีถนนรถเลยที่นี่มันจะมีแต่การสัญจรไปก็คือใช้ทางเรือ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำคนจะมีการผูกพันกับสายน้ำซึ่งเป็นวิถีของคนอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งการล่องเรือเนี่ยถือเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
ถ้าย้อนไปอดีตเมื่อก่อนเนี่ยเราซื้อกับข้าวกับปลาเนี่ยคือไม่ต้องไปเดินไปซื้อร้านค้า
อืม
เรือที่เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็จะล่องเรือมาขายในคลองนี้เลยมันก็จะทำให้เดิน
อืมเราก็อยู่บ้านของเราอย่างเงี้ยเหรอ
เราก็อยู่แล้วก็เพิ่มหน้าท่าดีนะครับอย่างเงี้ยจะเห็นชัดมีหน้าท่า
อ้าวโอ้
พอเราลงพอเรือกับข้าวมาคนก็จะมารอหน้าท่าแบบนี้ครับ มันคงเรื่องวิถีคำว่าวัฒนธรรม
เงียบสงบจนอึ้งเลยนะคะแล้วก็ความใกล้กรุง
ครับ ใช่ครับใช่
ที่ สงบได้ขนาดนี้ไม่มีเสียงแบบอ่ะปกตินะอย่างน้อยต้องมีเสียงมอไซค์
ครับ ใช่ครับ
ยังต้องมีเสียงเรือเครื่องไปเที่ยวชุมชนถ้าได้เที่ยวทางเรือก็จะต้องมีเสียงเรืออันนี้คือเงียบสงัดมากแล้วก็ได้ยินเสียงนะเสียงนกเสียง
ใช่ใช่ ใช่
ต้นไผ่ ได้ยินเสียงไผ่
เห็นไหมล่ะ จะขออนุญาตนำเสนอคือช่วย
คุณอาจิตบอกว่าที่พามาจอดตรงนี้เนี่ยเพราะว่าตรงนี้เป็นช่องที่ค่อนข้างกว้างที่สุดของ
ใช่ครับ
คลองแพนะคะตลอดทางที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีคลองแคบๆที่ตูนแทบจะแตะซ้ายขวาเนี่ยก็จะเจอต้นจากเจอต้นไม้แต่ว่าตรงนี้ตูนกำลังเหมือนกับโดนครอบ
ใช่
ด้วยต้นไม้360องศาคืออากาศตรงนี้คือเย็นมากๆไม่น่าเชื่อว่าเนี่ยเดือนมีนาเมษาเนี่ยอากาศคือ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ลมโปร่งสบายมากเพราะฉะนั้น ขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะคะในการ สูดออกซิเจนเข้าไปให้เต็มปอด
ครับผม คลองแพ ชา แลชมฝั่ง ชา มีพร้อมพัง อย่างสมบูรณ์ ห้าให้ ล่องเรือ ช้าเพื่อสัญจร ช้าค้าขายของ ล่องหากัน ห้า ให้ บ้านไกล ไกลห่างกัน ก็ยังท่อง ล่องเรือมา เฮ เฮ เฮก็ประมาณนี้
คุณอาคะวันนี้งั้นตูนขออนุญาต ถือว่า ตูนเป็น อินฟลูเอนเซอร์ <laughs> มาทำการท่องเที่ยวชุมชนบางกอบัว ตูนอยากจะทำ กิจกรรมให้ คนได้รู้จักชุมชนบางกอบัวเยอะๆ มาที่นี่เนี่ยเขาจะได้ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
จริงๆนอกจากล่องเรือแล้วก็ถีบจักรยานแล้วเนี่ยจริงๆเรามีเรื่องนวดแช่เท้า
อืม
ซึ่งคือสมุนไพรก็คือ อยู่ในชุมชน
อืม
แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มลูกประคบ
ค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นมัดย้อม
อ่า
แต่อย่างคุณตูนไม่ต้องกลัวว่าเหนื่อยเหนื่อยแล้วจะไม่แนะนำไม่ต้องกลัวหมดแรงแต่ที่นี่ตบท้ายด้วยการนวดช่วยให้ผ่อนแรง
โอ้เป๊ะเลย ก็คือครบวงจร
ใช่ครับ
จะออกกำลังกาย จะพายเรือ จะขี่จักรยาน จะเมื่อยแค่ไหน เดี๋ยวชุมชนดูแลให้
ตบท้ายใช่
มีทั้งประคบแล้วก็มีทั้งนวดด้วย โอเค